ตอน ลงไปใช่ไหมทีนี้
ฮะ อะไรนะ ประเทศโลกที่แปด ยุบพรรคอีกแล้วเหรอ
เพิ่มยกเลิก
เออ พรรคที่ว่าก้าวถอยหลังนั่นเหรอ อืม ที่ได้เสียงจากประชาชน14 ล้านเสียงใช่ไหม ยุบแล้วใช่ไหม เออเออเออโอ้โอ้โอ้14 ล้านเสียงนี่ เขาคงต้องใช้ประชาชนประมาณ16-17 ล้านเสียงมั้งถึงจะยุบได้ ฮะ ใช้แค่เก้าคนเหรอเก้าคน โอ้โห ประเทศนี้เป็นไปได้เนาะประเทศโลกที่แปดเนี่ยเนาะอืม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 เออเออช่างเถอะช่างเถอะช่างเถอะ แล้วเขาตั้งพรรคใหม่ยังอะ โอ้ตั้งแล้วชื่อพรรคอะไร โอ้พรรคประชาชี อืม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 พรรคประชาชี ใครเป็นหัวหน้าพรรคอ่ะ เออ
แล้วมัน
เท้ง
ผลตอบแทน
เท้งเท้งเถือเทิงนั่นเหรอ
รอบ
อ๋อเท้งเถือเทิงเป็นหัวหน้าพรรค ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
มีใครเขาส่งเครื่องพวกนี้
ณัฐพงษ์ณัฐพงษ์บากดินดำนั่นเหรอนี่มันไอ้ดูดีนี่หว่ามันลูกชายกู
คล้ายๆว่าจะให้ผลตอบแทน
มันลูกชายกูไอ้ดูดีอ่ะ เออ แต่ว่ากูดูมันเป็นดูชั่วนะไอเนี้ย <laughs> เอา มันจะกลับมาได้ไหมล่ะ โอเคโอเคโอเคโอ้คนเก้าคนยุบ14 ล้านเสียงนี่นะ14 ล้านคนนี่นะเออ ประเทศนี้เนาะประเทศโลกที่แปดช่างมันเถอะ ด้อยพัฒนาประเทศเนี้ย ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก โอเคนะ โอเคโอเคโอเค